อ่ะ
ขอขาด
คำนี้เพื่อทุกคนที่เขามาเบิ่ง
อ่า
สลองตำเลยดิ
เอาสด
เอ้ย
เอ้ ย
อื
อืมแบบได้หลานอาหารนะ
ม
<laughs> ใส่กระเทียมเนี่ยหน่อยนึงแล้วก็บักนาว
เพิ่มความกลมกล่อม
จี๊ดจัสเอ้า
ตรงๆพี่น้องสบายดี
เจ้าสบายดีมื้อนี้
สุดยอดมื้อนี้เอาใจมื้อนี้มาคลิปเอาใจทุกคนสำหรับทุกคนที่ติดตามเนาะมื้อนี้เรามากิน
หอยนางรมเนาะ
สุดยอดเลยมื้อนี้อ้าเต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย
คือว่า เต็มที่แล้วก็มีอ่าอ่าน้ำแจ่วซีฟู้ดตำเองเนาะแต่ว่าบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พริกเผา
สุดเด็ดตัวนี้
พิเศษพิเศษที่ขาดบ่ได้ก็แม่นกระเฉดหรือว่าไผบ่มีกระเฉดแม่นกระถินแล้วก็มีสีหอมหรือว่าหอมป้อมเนาะ
เนาะ
แล้วก็เทียมเจียวกระเทียมหัวกระเทียมน้ำมะนาวเนาะฮะ
มา
เอาหลายห่าง
จัดเลยเลยจัดเลย
นำกันไปก่อนมื้อนี้ ลองใส่โตใหญ่ๆนี่ก่อนนี่
ตอนไหนกันเนาะเออ
หอยใหญ่เด้
น้ำลายแตกเลยอุ้ยหอยน้ำหอยหน่อยจอกจอกเลยล่ะ
น้ำหอย
<laughs> มาบวงเฮาตามโดยซีฟู้ดนี่แหละก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็อย่างไรจะมากินน้ำเลยเนาะ
ห่วย
คุณนะ
คือฮอดพ่อฮอดแม่ได้เลยนึกว่าลืมพ่อลืมแม่สมัยจากตอนกินนี่
อืมปุ่นพริกเผาเนี่ยเขาใส่ได้หลายไปดอกมันต้องยาน
ซีฟู้ดที่ว่าตำเองเนาะครับบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่งมีคลิปหน้าได้สิตำให้พี่น้องเบิ่งนำแล้วก็
ซีฟู้ดนี่รับรองว่าแซ่บป๊าดพี่น้องเอ้ยเนาะเตรียมผักมันก่อนเด้ออืมเอาผักมาปานี่ก่อนเด้อ
แล้วก็พริกเผาขาดบ่ได้
มื้อนี้อยู่นอกห้องอยู่ห่มใหม่ลมพัดเย็นๆนะเอาจัดได้คำเนี่ยเพื่อทุกคนที่เขามาเบิ่งเด้อ
ขอขาตัวตายโดยหอยคำนี้จังซี่เด้
<laughs> เอา
ใส่กระเทียมนำเนาะถ้าคนมักสมแน่ก็บีบมะนาวใส่
อืม
ขอขาตัวตายโดยหอยคำนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ตามด้วยผัก
อืมผมตบกระเทียมน้ำ
ขาบ่ได้มันกระเทียมเจียวอืมหอมเจียวอืมถุงลิ้นตำเนาะ
แซ่บกว่าหอยมีอีกเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
เลือกโอ้มันหลายตัวหลายเนาะเลือกยาก
เดี๋ยวกินเนี่ย อ่ะ ตัวใหญ่บ้างเลย ตามด้วยซีฟู้ดคือเขา
ขูดมันติดก่อนออกมาไหม อืมเดี๋ยวมันสดบาทเดียวเลยนะ
กินหอยนี่ต้องกินข้าหน่วยมันสิยังแสบ ท่านไปกินแบบ <coughs> เอาออกจากนั้นบ่ครับ ตามด้วยอันนี้หลายๆอุ้ย
พริกเผา
พริกเผา บ่ต้องย่านเปลือง
ถือว่าจัดเต็มที่มานี่
อืม จัด เพื่อทุกคน หมอย ผิดพลาดเนาะนะหมอยผิดหวังเดี๋ยวติดตาม
สน สนใจอยากให้
แล้วก็ เฮาสิมีเพลงปล่อยอีกน้องดนกำลังเฮ็ดเพลงแน่ สำหรับ เฮาก็สิมีรายการกินแน่นะเฮ็ดเพลงแน่เนาะ
สายอกหักสายบันเทิง
อืม
หัวใจคนอกหักแน่
อ่ะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด
สมสมนี้หน่อยนึง
อืม อ่ะ
ขอขาด
คำนี้เพื่อทุกคนที่เขาเบิ่ง
อ่า
สลองตำเลยดิ
เอาสด
เอ้ย
เอ้ ย อ
อื
ื
ม
ม พอเพียงตามลงไป
เฟรฟ อืมงอเพื่อน
<laughs> ก็เป็นปาก อืม
คิดว่ามันจะบ่เข้าเกษตร เข้ากัน
โอ้สุดยอดได้พี่น้อง สดแจ่วก็น่าจะบาท อืม อืม มีของพบมาอยู่
ขาดไป อืม ที่พุทธจุดะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ อืมอ่ะ เอาแต่ซีฟู้ดก่อนมันเนี่ย
หวานเนาะ หวานจุ๋ยจุ๋ยโอ้
อืม
ครับ บุคคลใดอยากให้ สองหนุ่มห่อนี่ กินยังกินยังคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยสิจัดให้เต็มที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำเรื่อยๆ
ดูยั่ว ดูยั่วเนี่ย
ให้เจ้าหน้าที่ยั่วๆให้ ใส่บักพริกห่อนก่อน
ระหว่างเขากินกับ แจ่วส้มเนี่ย ซีฟู้ดเนี่ยมันจะออกเป็นรสชาติอีกหนึ่ง
หอมใส่ได้
ถ้าเรากินผสมกันเบิดเนี่ย
<coughs> หอม
นั่นสิ
จังโปะ
อืม เสียงไก่คันเนี่ย
อยู่ให้อยู่หน้ากะสิแจงเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอขาตัวใต้เลยห้อยคำนี้คือว่าจักบาท อืม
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 เอาเป็นเอาเป็นโซโลโซโลแกนได้เนาะ เตรียมพักเหมือนกัน อืมเนาะ
พี่หอมตามลงไป
คลิปหนาขั้นใดแบบ ขั้นใดแบบยอดซับได้ร้ายหรือว่ายอดได้ร้ายเฮ็ดนักจัดนักให้พี่น้องเลย ขอเป็นกำลังใจให้ได้ร้าย ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้ เพื่อเฮ็ดคลิปตลอดไปเนาะ
บรรยากาศก็ดีเนาะ
บรรยากาศดี
ลมพัดเย็นบ่อยๆ
ผมต้นไม้
โอ้ยถึงแสบถึงเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้แม่นกระเทียมเจียวนี่แหละ
กินแบบนี้คือหอดสาวพรเนาะนางกอดกุกเป่า <laughs> โอ้ยโอ้ย
อืม เอือมเลย ขอโทษ <laughs> จัดเลย อืม
ต้องกินข้าโค้งถ้าว่ากินเป็นกับ บ่คักจะบ่มีวิวกินแซ่บ เราต้องใส่ข้าโค้งจังซี่ รสชาติจวดจ๊าดและหอมเปลือกหอยน้ำพร้อม แบบเดียวก็เรากินหอยหมีนั่นแหละ พริกเผานี่ใส่เต็มที่ ใส่ได้หลายพริกเผานะ
เรือแตกพี่น้องเอ้ย
หอมเจียว
เรือไรไข่หน่อยอ่ะ
หมูน่าใส่ กระเทียมแป้นะ เห็ดแบบอยู่ร้านอาหารก็จักบาท
ไม่ได้หรอ
เด้
เท่าไรนะ
เศร้าหาพันกีบต่อโต <laughs> แค่นี้เศร้าหาพันกีบแต่ว่ามื้อนี้ งบประมาณใส่มาอยู่ประมาณแสนกว่าๆถือว่าเต็มที่
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยขอขวาตัวตายอีกเลยจากบาทเด้อ
จัดซะ
อืม
เนาะ พริกเผาเอา จังนี้มันกินแบบนี้มันจะถึง กินให้ถึงอะนะพี่น้องเอ้ย กินให้มันถึงไปโดดกินให้มันดื่ม ดื่มไปเป็นเดือนหมดแล้ว
บ้าน
<laughs> จะกลับมากินใหม่
ลืมบ้านลืมซอง
อืม
ลืมญาติพี่น้อง ผู้นั่งเฝ้าอยู่ กองเทียง
กินให้ดื่มไปเลย
อืม
เอากระเทียมหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ
ตัวนี้มันตัวหน่อยนะซีเมนต์ประมาณสิบห้าพันกีบ
<laughs> อ้าว ทางตรงบ่ต้องอ้อม สไตล์ อ่าหม่อมถนัดแดกเนี่ย
โอเค
ตรงเลยไม่ต้องอ้อมผมว่าเลย
เริ่มตามไปหาผู้ดังๆเนาะ
อืม
แนวใดก็เกาะกระแสเข้าไปในน้อยหนึง <laughs> ขอโทษขออภัยนำผู้เขากล่าวหาเด้อ หากแพงจะมาสิ กล่าวหากัน
อืมยุบสี่
โอ้เมืองตัวเนาะลอกแหลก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 อยู่ โอ้ น้ำออกน้ำออก
อืม
<laughs> เอา เต็มบวงมึงจากบาท
อืม
โอ้ ให้กัดรอบนี้ รอบนี้บดท่านฝ่าตัวนี้จังยุบใช้เพราะมันเต็มบวงแล้วเนี่ย ขอให้กัดรอบนี้โอ้ย
หอยหน่อย
อืม
เต็มปากเต็มคำเลยเนาะ
อืม
โอ้เย็นดิพี่น้องเอ้ย
เงินจะเทื่อหน่อยเนาะ
เย็น เย็นยุคต้มหอนใหม่เลย อ้าย จัดอีก ข้ามต่อต่อบ่ต้อง
มันยอมแพ้
บ่ยอมแพ้ อ้วนขนาดได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณนี้แหละหอยนางรม
ลองข้อก่อน
นี่ ซีฟู้ดเข้าไป พริกเผาเข้าไป
โอ้หวานปาก <laughs> หมวยมันยักเลยนะอยู่ในหูแขวกัน
ขาดบ่ได้อีดีก็แม่นกระเทียมเจียวนี่แหละพี่น้องเลย
หอมเจียว
อืมหอมเจียว
มันขายคือกันเนาะ
อืม
เจียวเจียวคือกันนั่นแหละ
เจียวเลย มา คำนี้เพื่อทุกคนที่เขาว่าเบิ่งอยู่แหละ อืมเนาะ อืม
คำนี้เพื่อ เศร้าไห้เศร้าหน้าที่ว่ายังเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ
อืม
สนับสนุน เป็นกำลังใจให้เศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะ กินข้าวแซ่บๆยามเที่ยงยามค่ำนำกันมื้อนี้ สำหรับเศร้าไห้เศร้าหน้าเด้อ
อืม
อืม
อืมอ่ะ
มันก็บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
เอาพี่น้องเอาทางตรงอยู่เลยเนี่ย กินไปบันเทิงไปเนาะ
คงอันตรายแม่นบ่
อืม
ตรงอย่างเดียว
เออ <laughs> หามโค้งเล็ดขาดพี่น้องอ่ะอืม
เขียนว่าโค้งอันตรายโอ้รอบนี้แม่น ยัด
พักพักไปก่อน
พักไปก่อน
อืม อืม
อู้ น้ำห้อยหย่อย
อืม อืม แต่ข้าปาก
เขาบอกว่าโค้งอันตราย
อืม
ตรงเขา
ตรงนั่นเดียว อื
อืม
มเดี๋ยวสั่นด้วยจ้ะ
นั่นอีกเป็นตัว
อืม เพิ่มเพิ่มที่จัก
ว่าจม
อ่า ลองพี่น้องลอง อ่าเต็มถาดเลยพี่น้อง
สู้ สู้แบบใจขาดแล้วมันเนี่ย
เบิร์ดอยู่อ่ะ
เบิด
เบิร์ดอยู่อ่ะ
เบิด
อืม
คันยั่งก็แสดงว่าบ่เบิดนี่ล่ะ
อืม อืม
มันได้ซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
อืม ลายจุดกินสิบเบิร์ดเลยตอนนี้
นี่คันว่าแบ่งออกแล้วนี่ซื้อมาเนาะ ซื้อมาสามโลแบ่งออกนะประมาณอยู่สิบกว่าตัว
เตรียมพักมันก่อน โอ้ยเนาะ คือจีลืมไปอีกเป็นเป็นเดือน
เป็นเดือน
อืมเป็นเดือน กินเดียวนี่คือจีลืมอีกเป็นเดือน พี่พี่น้องเลยนะ
เต็มที่ไหม
ตรง เอาตรงไป
อืม
อื
บ่รวมยาว คนใดบ่เคยกินต้องลอง
อืม มันบ่ทันเห็นบ่ทันกิน
เราผู้ใดบ่ทันกิน ต้องลอง
ตัดไงแบบนี้ตัว
อืม ชีวิตนี่ต้องให้มันหูรสชาติ เต็มที่
อืม
กระเทียมอาบน้ำแจ่ว
เพิ่มความจืดจ้าดิ อ่า
เห็นดาว
เอาไปสั่นคนดีกว่า
สั่นคนคือไก่นะ
อืม
อืมตัว
ก็ เริ่มพลายแล้วค่ะ
ใหญ่ๆ
กินโซ่เลย
เรียกก่อน
อืม
อืม เรียกหอย
อืม
นี่แหละที่มาของว่าเรียกหอย
โอ้ย โอ้ยลมเย็นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
กินแล้วก็นอนเวทเนาะไหมเนาะ
อืม อ้าวกินก่อนจะเบิ่งกันวัน
เจ้าเริ่มอยู่เดินบ่
อืม
เดี๋ยวก็จัดให้เดี๋ยวก็จัดให้ คำนี้คำนี้ก็สิฝากถึง ผู้ หาบเขาหาบน้ำรอบค่ำ
อืม
รอบแรก
ผู้ไปหาหมอเออผู้ไปหาป่าไรมองในทอง
หาปูหาปลา
อืม
ฝากให้เบิกผู้ผู้คด
เขาหอกทหารในเด้อจะ
ตั้งทหารอยู่ชายแดนอยู่ภูอยู่ผา
อืม
ลงมา หาหนูหากระหอกลงมาสู่กันเนี่ย ติดตามได้ทั้งเบาเขียดน้อยปากเซลาวไต้แล้วก็แบปากเซปากเซลาวไต้
อืมทางซ่องนี่เลยตรงเด้อ
สองนี้เลยตรงเนาะ
อืม
ถ้าว่าอยากให้ไปร่วมกินน้ำหรือว่าอยากกินน้ำทีมงานเฮา คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราจะนำไปหอดถึงที เฉพาะเขตใกล้เคียงเขาอยู่ได้แล้วเนาะ <laughs> เอา
สำหรับต่างแข่งก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปและกดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
แมนแมน สำหรับนี่มอบให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วก็หาบเขาหาบน้ำหาปูหาปลาไล่มองไล่ตรง ไห้โศกไห้มันดำด้วยน้ำกันสู่หูคู่คดอื้อ
อ่าเนาะกล้องก็ยังพิงกันนะ ตอนนี้คอยนั่งเบิ่งกันพี่น้องเลย
ทำ ทำผูกคอต่อแขนเนาะให้อวยพรแล้ว
<laughs> อ๋อเนาะคอยอยากนอนตอนนี้ลมมันเย็นดีนะ
อื่นเนี่ยต้องใส่สุดหอดบาทแน่นอนคนเบิ่ง
<laughs> จัดจัดยังไงให้พี่น้องเบิ่งนะ
เอาจัดแบบใหญ่ๆโอ้โอหาตัวใหญ่ๆก่อน มันบ่ใหญ่ก็เอาตัวสองตัวร่วมกันบ่เดี๋ยวอ่ะ
โอ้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 
<laughs> มือกล่องเนาะฮะใส่นี่แหละคือบ่ออกโอ้มันอิ่มได้คือจังบ่ออกใส่กับพริกเผาใส่ซีฟู้ดกับพริกเผาแบบแบบได้ร้านอาหารนะ <laughs> ใส่กระเทียมเนี่ยหน่อยนึงแล้วก็บักนาว
เพิ่มความกลมกล่อม
จี๊ดจ๊าดเอ้า
ตรงๆพี่น้องอืมทางตรงมาต้องอ้อมพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยมาหอดมาถึงน่ะ
ก็ถือว่า
ถือว่าสมมาพ่อควรนะตอนนี้กินได้กับสีทองแตก
สู้ สู้ไปนั่นวะนี่
<laughs>
งบประมาณพี่น้องเอ้ยแค่ราวๆแสนกีบเนาะราวๆแสนกีบกินอย่างเต็มที่จุจิเลยจุใจเลยนะว่ามันจุจิแบบโอ้มันอิ่มได้เนาะแบบกินแบบจุใจเลยพริกเผาก็ซื้อตามท้องตลาดมี
แมน
ซีฟู้ด
ตามเอง
ตำเองเทียมเจียวอ่าหอมเจียวแมนซื้อตามท้องตลาดบักนาวตามท้องตลาดรวมๆกันทั้งหอยทั้งนี่ราวๆอยู่แสนหนึ่งประมาณแสนกีบเนาะต้องลองพี่น้องเลย
มีแต่ว่า อ่ามีแต่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะมีแต่ว่าฝากพี่น้องติดตามในช่อง YouTube เฮา Bae ปากเซลาวไต้เนาะและเขียดหน่อยปากเซลาวไต้
แม่น ได้เขียดน้อยปากเซ่เราไต่เนาะแต่ว่าซ่องข้าพเจ้านี่บ่ค่อยได้ลงทางใดมีแต่ลงส่วนไหนมีแต่ลงซ่องเพิ่น
อ่าก็มีแต่ว่าฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
ฝากนำพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด
ไป อืม
Subscribe เนาะถ้าว่าอยากให้เฮากินหยังทำกิจกรรมหยังคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาแล้วทางเฮาจะเฮ็ดให้ตามคำขอเนาะที่ว่าจะเฮ็ดได้เนาะสำหรับวันนี้สบายดี
สบายดี